ไว้เลย นะครับพี่พี่นะเว้ย พี่ เอฟ ซี อะไรผมซะแล้ว นี่สมิงกำลังกินเด็กเลยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่ๆก็สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆท่านนะครับ ก็ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะมา ซุ่มดูเอ่อ เสือสมิงนะที่คุณลุงเนี่ยช่วยผมปราบไป นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่า เสือสมิงเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่มีชาวบ้านเนี่ยได้แบบอันตรายแล้วนะเหมือนลุงผีโพงเนี่ยจะช่วยปราบได้แล้วนะพี่พี เอฟ ซี ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะลองมาซุ่มดูนะครับพี่ว่า อาการของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเอาง่ายๆคือมาอัปเดตนะครับพี่ๆนะตอนนี้ว่าเสือสมิงเนี่ยไปถึงไหนแล้วว่าอยู่ยังไงนะครับหลังจากที่โดน มวลของลุงผีโพงเข้าไป นะครับพี่พี เอฟ ซี ก็โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปยังข้างในกันนะครับแล้วผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรานะครับเดินทางเข้าไปยังด้านในกันเลยครับพี่ๆถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปกันครับพี่ๆไปครับ ตอนนี้นะผมก็เดินมาคนวันนี้ผมมาคนเดียวนะ ขอบอกพี่ๆ เอฟ ซี ก่อน นะครับ ก็ผมไม่ได้เอาอะไรติดไม้ติดมือมาพี่ เอฟ ซี ไม่รู้นะครับ เหมือนแกจะนั่งสมาธิหรือเปล่า ใช่นะ เหมือนนั่งสมาธิเลยครับ เหมือนแกแบบฤทธิ์จะแบบน้อยลงหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราอยู่ห่างๆดีกว่า นั่งห่างๆดีกว่าพี่ เอฟ ซี แต่ว่าแกน่าจะลิ้นน้อยลงแล้วแหละ เพราะดูจากลักษณะท่าทางเนี่ยเหมือนไม่ค่อยดุเท่าไหร่ นะครับเหมือนจะโดนฤทธิ์ของคุณลุงผีโพงเข้าไปให้ นะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันมาดูลาดราวหรือเปล่าวะว่ามันเรามากันกี่คน เจอปะครับ หืม หืม มันไปแล้ว ผมลืมบทสวดที่ ลุงกิพงษ์เนี่ย ให้ผมไว้เลย นะครับพี่ เอฟ ซี ที่แบบ เรียกมาใช้มันได้อะ ผมลืมไปเลยอะ มันไปไหนปะ ไอ้สมิง ผมจำไม่ได้นะครับ อ๋อคาถาที่ต้องท่องมัน ไปเป็นที่แบบบริวารเลยอะ แล้วเข้าป่าอย่างเงี้ยพี่ เอฟ ซี ผมจำบทสวดนั้นไม่ได้แต่ต้องไป ให้น้องเฟิร์สเนี่ยถามพ่อแกอีกทีหนึ่ง นะครับ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ ไอ้น้อยใจไปว่าสมๆ ไม่ใช่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันเข้าไปตอนไหนวะ เฮ้ย พี่ เอฟ ซี มันเข้าไปตอนไหนวะ เสียงเสือคำรามเต็มห้องเลย ได้ยินปะ ได้ยินเสียงเสือกันไหมพี่ เอฟ ซี เฮ้ย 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 อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ย เยี่ยหลอกไอ้อะ เฮ้ย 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 มันไล่ผม เฮ้ย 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 พี่ เอฟ ซี มันไล่ผม เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย มันไล่ผม มันยังไม่รู้ฤทธิ์ของคุณลุงผีโพงซะแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งดูพฤติกรรมมันสักแป๊บนึงก่อนครับ เจอกันหรือเปล่า ผมเห็นมันหายเข้าไปข้างในอะ เฮ้ย ได้ยินเสียงเด็กร้องไหมพี่ เอฟ ซี เฮ้ย เสียงเด็กร้อง โดนมันลากเด็กเข้าไปกินวะ มันลากเด็กเข้าไปกินเหรอ เหมือนมันลากเด็กเข้าไปกินเลยพี่ เอฟ ซี เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเด็กร้องอ่ะ เฮ้ย ปล่อยเด็กออกมานะเว้ย ไอ้สมิง เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยออกมา เอาเด็กมา เอาเด็กเข้าไปกินพี่ เอฟ ซี มันจะมาไล่ผม เอาเด็กออกมา จะเอาไปกินทำไม เดี๋ยวเอาหมูมาให้กิน ไอ้สมิง อันนี้เหมือนมันจะ หิวหรือเปล่า คุณลุงผีโพงไม่เอาอะไรมาไม่กินหรือเปล่าคุณลุงผีโพงหรืออะไรเงี้ยไม่แน่ใจด้วยว่าคุณลุงผีโพงเนี่ยจับได้ยัง ครับพี่พี เอฟ ซี แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะไล่ผมนะ ทีแรกเนี่ยท่าทีของมันเนี่ยดูเหมือนไม่ดุแล้วนะ ทำไมทำไมจะไล่กัดผมเฉยเลย ไปไหนแล้ววะ เสียงเสือเนี่ยคำรามไปก้องเลยนะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยมันโดดออกมาจากทางนี้เหรอ มันจะอ้อมมากัดผมแน่ๆเลยพี่ เอฟ ซี เฮ้ยมันหายตัวออกมาวะ เฮ้ย ผมว่าแปลกๆละ ผมว่าเริ่มจะแปลกๆละ เฮ้ย วี่ครับ ไปไป ไป อย่าเข้ามา เอาเด็กมาให้กู ไป มันโดนเด็กเขาไปกินแล้ว เอาเด็กมา ไอ้สมิง ไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ เอาเด็กไปกินมึง ขอไปในคำไม่สุภาพด้วยนะครับ ไปไหนแล้ววะ เด็กมา หายไปไหนแล้ววะพี่ เอฟ ซี เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปไหนวะ ฮะ ลองนั่งซุ่มดูดิ มันจะหายไปไหนได้ หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยนู่นไง นู่นไง พี เอฟ ซี เจอกันไหม มาแล้ว เอาไปเด็กมากินอ่ะเอาเด็กมา หนูว่าเป็นภาพลวงตาวะ ฮะ เป็นภาพลวงตาเหมือนรอบก่อนหรือเปล่าวะ มันจะไล่กวดผมอย่างเดียวนะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไป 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 เฮ้ย ไม่กลัวเลย ไป ผมขอย้ายเข้าไปดูเด็กใกล้ๆดีกว่า ไม่เจอใครวะพี่ อ๋อเป็นภาพลวงตาที่โดนหลอกอีกแล้ว ไม่อยากอยู่ใกล้เลย รู้สึกอันตราย ผมรู้สึกเสียวหลังยังไงไม่รู้เข้าไปตรงเมื่อกี้ มันหายไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนแล้ววะ หายไปพี่ เอฟ ซี เฮ้ย ได้ได้ เจอเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เจอเปล่า นะ เข้าไปแล้ว หายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนเฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมดเลย ไปตอนไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย ไป มันมาจากตรงนี้ตอนไหนวะ ที่แรกอยู่หลังนู้นอยู่เลยพี่พี เอฟ ซี มาหลังนี้ตอนไหนวะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยอ่ะ ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ไม่รู้มันมาตอนไหนครับ เฮ้ยเฮ้ย ไปไป กูไม่กลัวมึงนะ ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วยนะ ไปเลยครับไปเลยครับ อย่ามาใกล้ผม ผีก็อยู่ส่วนผีนะ มันไปแล้ว ต้องให้ลุงพี่โพมาท่องกำกับไหม ปล่อยมันไป มันไปแล้วนะครับ โอเคพี่ๆผมขออนุญาตออกก่อนดีกว่า ตอนนี้มันก็ไปแล้ว เมื่อกี้มันเหมือนมันมีรอยลากเด็กผมเจอแบบวัดนะเป็นขาเด็กอะ่ะ มันลากเข้าไปในกุฏิหลังนั้นอะ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นภาพลวงตา หรือว่าภาพจริงพอเราผมเข้าไปดูเนี่ยผมก็ไม่เจอกับอะไรเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นภาพลวงตาซะมากกว่านะครับ พี พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปข้างนอกดีกว่า ไม่รู้มันไปนู่นแล้ว แกผมเห็น <coughs> ไม่รู้มันมาตอนนี้ตอนไหนนะที่แรกยังเจออยู่ตรงนู้นอยู่เลยอะทำไมทำไมโผล่นี่ ผมแม่งตกใจเลยเมื่อกี้โหคือตกใจมากครับพี่พี เอฟ ซี เมื่อกี้ที่แรกมันอยู่หลังนู้นนะ อยู่หลังนู้นอะแล้วได้ยินเสียงคำรามมาจากมาจากด้านเนี้ยไม่รู้มันมาตอนไหน ผมตกใจมากเลยเมื่อกี้ผมรีบวิ่งออกเลยนะพี่ครับไงผมขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ก่อนดีกว่าแต่ยังไงเราไว้เจอกันข้างนอกครับพี่พี เอฟ ซี ไปครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้ออกมายังนอกพื้นที่แล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าเสือสมิงเนี่ย มันดุขึ้นหรือว่ามันแบบมันผมรู้สึกเหมือนมันจะไม่ดุขึ้นแล้วนะพี่ๆนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมายังนอกสถานที่ไกลแล้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไงนะผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับพี่ๆนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่ๆนะแล้วก็ปีใหม่นี้นะครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ของผมทุก ๆ ท่านเลยนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับพี่นะทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับพี่ๆนะก็ขอให้เฮงรวยๆปังๆนะครับใครที่มีธุรกิจก็ขอให้ธุรกิจเนี่ยก้าวหน้าไปให้ไกลๆเลยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะส่วนใครที่กดติดตามแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับพี่ๆเวลาผมลงคลิปนะ มันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรของผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี โอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆ เอฟ ซี ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับ